สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความด่วนถึงคุณนะคะซึ่งใน EP นี้เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าข้อความด่วนถึงคุณในวันนี้จะเป็นเรื่องราวความรักหรือ story นะคะ ความรักของคนที่อยู่ในสถานะไหนนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของข้อความด่วนถึงคุณค่ะ โบจะเปิดหน้าไพ่แล้วก็จะเล่าเรื่องราวความเป็นตัวคุณ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในที่นี้ก็จะแปลงร่างเป็นเขานะคะ มาส่งข้อความด่วนถึงคุณเดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเขาเนาะมาพูดเรื่องราวนะคะ หรือมาสื่อสารกับคุณนะคะ แบบข้อความด่วนๆแบบสั้นๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนิดนึงว่าวันนี้เป็นของสถานะไหนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe นะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดสั่นกระดิ่ง กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมรับฟังนะ ใบแรกขึ้นมาเลยนะ9 10 ดาบนะ ใบแรกก็10 ดาบเลยอะทุกคนนะ ใบที่2 The Lover ใบที่3 Temperance ว้าว แสดงว่าเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นคนคุยไม่ชัดเจนด้วย แล้วก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนที่รักกัน แล้วก็มันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกแบบเสียใจ หรือว่าผิดหวังไป หรือว่าคาดหวังในตัวของเขาแล้วทำให้สถานการณ์ความรักมันไม่โอเคอะแต่ว่าเหมือนมันจะถูกเติมเต็มนะ พอทั้งคู่รักกัน มันเป็นเรื่องของทางความรักอะค่ะ The Lover ก็ทางรักทางเลือก คุณอาจจะมีความรู้สึกให้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกตรงกันนะคะ ทีนี้หน่อยขอดูนิดนึงนะคะ ว่าคุณคือใครนะ อาจจะเป็นสถานะซึ่งไม่ใช่คนโสดนะ ไม่ใช่คนโสด ไม่ใช่ของคนโสดแน่นอน เพราะว่ามันเป็นความรักแล้วอะมันเป็นความรักแล้วก็ไม่ใช่คนโสดทุกคนเสียงโบอูอี้นิดนึงนะคะ เพราะโบยังไม่หายไข้เลยนะ ก็เสียงก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ ไหนขอดูนะคะ ในคลิปก็จะมีการซื้อบ่อยนิดนึงนะ ขอไปมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณคือใครคะ โอ้ Temperance โอเค คุณคือ Temperance เลยนะคะ คุณแอบดูเขานะคะ บางผู้บางคนทำงานออนไลน์ ทีนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะ ความเป็นตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะ มีความเป็นมิถุนตุลกุม มีความเป็นมิถุนตุลกุมแล้วก็มังกรนะคะ มีความเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะ จะติดเลข 7 ค่ะ เลข 2 เลข 7 และเลข 2 เยอะๆนะ ตัวเลขในชีวิตของคุณติดเลข 7 และเลข 2 เยอะๆ เช่นเกิดวันที่ 2 วันที่ 7 12 17 22 20 21 22 23 24 25 26 27 นะคะ 28 29 นะคะ ประมาณนี้นะ ตัวเลขในชีวิตติด 2 ติด 7 เยอะๆ เช่นเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านนะคะหรือเบอร์มือถือติดเลข 2 และเลข 7 เยอะๆนะคะ ความเป็นตัวคุณนะคะ ต้องบอกก่อนนะ ณ ตอนนี้นะบอกว่าคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยค่ะ เป็นที่น่าสนใจ นะคะ กำลังสังเกตกำลังส่องแอบส่องแอบมองพฤติกรรมคนบางคนอยู่ นะคะว่า ขณะนี้เขาเป็นอย่างไรหรืออาจจะหมายความว่าคุณกำลัง ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำณตอนนี้ก็ได้สิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำและตัวเองกำลังเริ่มต้นที่จะทำนะวางแผนที่จะทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบ มี passion มานานและอยากลองทำอยากเปิดประสบการณ์ใหม่อยากทำดูนะคะเพราะว่าศึกษาทั้งในออนไลน์นู่นนั่นนี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ตัวคุณเองเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะ มีคนเข้ามาขอคำปรึกษากับคุณเยอะนะคะถามว่าเรื่องอะไรส่วนใหญ่แล้วมองว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องงานแล้วก็เรื่องชีวิตนะคะเรื่องการใช้ชีวิต คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งเก็บความลับได้นะคะนะอันนี้คือความเป็นตัวคุณทีนี้ไหนขอดูความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะคุณมองความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างไร คุณมองความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วก็กับคนคนนี้เป็นอย่างไรคะ เป็นความรักค่ะ แต่ความรักครั้งนี้มันดูนิ่งๆไปไหมคุณนิ่งไปไหมเพราะว่าคุณ action อยู่คนเดียว คุณพยายามอยู่คนเดียว คุณไม่เปิดใจให้ใครด้วยนะทั้งๆที่มีคนเข้ามา มีคนพยายามเข้ามานะคะแต่ว่าคุณก็ไม่เปิดใจให้ใครคุณอาจจะลองเปิดใจดูแล้วคุณอาจจะลองเปลี่ยนตัวเองดูแล้วลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูแล้วมีคนนู้นคนนี้เข้ามาจีบคุณแต่คุณก็ยังไม่เปิดใจให้ใครเพราะตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งคุณก็อยากรักอยากดูแลอยากให้ความสนใจอยากให้ความสำคัญกับเขาแค่คนนั้นคนเดียวอะค่ะมันเป็นคนที่ออกแนวแบบรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออีกคนนึงที่คุณมีความรู้สึกที่ดีๆด้วยอะค่ะต่อให้วันนี้เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณหรือว่าก่อนหน้าที่เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณตัวคุณก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะคบใครสักคนหนึ่งคุณจะคบแค่เขาแค่คนเดียวนะคะก็จะไม่แบบว่าไม่พยายามคบซ้อนไม่พยายามทำงานในความสัมพันธ์หลายๆคนต่อให้มีใครพยายามเข้ามาก็เถอะคุณมองเขาแค่คนเดียวแล้วคุณก็ไปโฟกัสที่เขาแค่คนเดียวนะคะแต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณนิ่งไปคุณนิ่งไปเพราะอะไรเพราะดูเหมือนกับว่าคุณ take action หรือทำงานในความสัมพันธ์แบบค่อนข้างหนักนะคะอาจจะทำงานในความสัมพันธ์หรือกอดในความสัมพันธ์ในครั้งนี้หนักมากๆนะคะบางผู้บางคนคบกันเกิน10เดือนแล้วนะคะเกิน10เดือนแล้วนะบางคนนะคบกันเกิน10เดือนแล้วแต่หรือจะพูดง่ายๆก็คือคุณอาจจะคบกันตั้งแต่เดือนตุลาคมถ้าเกิดว่าไม่10เดือนนะเนาะ แล้วมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะกับเขากับคุณและเขาก็คือเลข1และเลข0อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะลองไปวิเคราะห์เองทีนี้ไหนขอดูเขาหน่อยเขาคือใครนะคะเขาคือใครทุกคนถ้าใช่ก็ฟังต่อถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านเลยนะเพราะว่าหรือว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเจอความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะโบก็จะมีคำแนะนำไปให้ท้ายคลิปเพราะฉะนั้นก็ฟังไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ นะก็ดวงนี้มันเป็นดวงภาพรวมเนาะมันเป็นแบบไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็ไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่าไม่ดราม่าแบบเจ็ดจี๊ดไม่ดราม่าแบบโอ้ดราม่าดราม่านะก็ถ้าเกิดว่าได้รับพลังงานที่ดีๆก็พิมพ์หัวใจ2ดวงนะแล้วก็น้อมรับด้วยตามด้วยชื่อเนาะเพราะว่าโบมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามใครก็ตามที่มี action หรือ acting กับ คลิปนะคะโบว่าคนคนนั้นน่ะจะได้รับสิ่งที่ดีๆได้ไวที่สุดเพราะอะไรเพราะเขารับรู้แล้วรับทราบแล้วก็พยายามแบบดึงดูดมันไปอันนี้มันคือความพยายามเหมือนใส่ความพยายามไปด้วยเราจะได้สิ่งนั้นนะคะนะประมาณนี้ทีนี้ขอดูเขาหน่อยเขาคือใครคะ เขาคือคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะมิถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนูพิจิก โอเค ของคุณเองก็มี energy ของความเป็นพิจิกเช่นเดียวกันนะคะและหนักๆเลยเหมือนเขาเป็นคนธาตุลมเนาะใช่ไหมมิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูนะคะหนักๆก็เป็นพิจิกนะ แล้วก็มีพิจิกด้วย ตัวเลขในชีวิตของเขานะคะอาจจะติดเลข7เยอะๆเนาะเลข2อู้เหมือนคุณเลยคุณกับเขามีความเหมือนกันแสดงว่าคุณกับเขานิสัยเหมือนกันคล้ายกันนะคะต่อให้วันที่เกิดหรือตัวเลขในวันที่เกิดมันไม่ได้ตรงแบบนี้แต่โบว่าคุณมีอะไรที่มันคล้ายกันมันเหมือนกันนะคะนิสัยเขาก็จะเป็นในลักษณะของคนที่เด็ดขาดทำอะไรแบบโผงผางตรงไปตรงมาเด็ดขาดเป็นคนน่ากลัวนะคะคำพูดน่ากลัวการกระทำน่ากลัวนะคะเป็นคนที่ fighting สู้นะคะอะไรก็ตามที่เขาได้มาง่ายเขาจะไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นกับมันแต่อะไรก็ตามที่รู้สึกได้มายากๆอ่ะ fighting กับมันมาก นะคะ แล้วก็ชอบทำงานในความสัมพันธ์แบบเรื่อยๆนะคะไม่ได้มี passion อะไรเยอะนะบางผู้บางคนยานพาหนะมีสีขาวนะคะแล้วก็ชอบใส่ชุดสีดำ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะบางผู้บางคนเกิดวันศุกร์นะคะไม่วันศุกร์ก็วันพุธนะคะ เขาเป็นคนชอบเดินทางนะงานเขาอาจจะเป็นงานที่จะต้องเดินทางก็ได้หรือว่า1วันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แค่สถานที่เดียวนะประมาณนี้ไม่สถานที่เดียวไม่ใช่แบบว่าที่บ้านที่ทำงานที่บ้านที่ทำงานนี่ไม่ใช่นะเขาก็จะมีแบบว่าพอเลิกงานไปเขาก็จะไปนั่งตรงนั้นนั่งตรงนี้ไปชี้ตรงนี้ไปกินอันนั้นนี้คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่กับคนคนนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะทีนี้ขอดูความสัมพันธ์นะคะเขามองมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างไรนะคะคนคนนี้นะ ดูเหมือนกับว่าเอาจริงๆนะคนคนนี้ ถามว่าเขามองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไงเขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนคนเกินเอื้อมอะ <laughs> เหมือนเกินเอื้อมสำหรับเขาอะ เร็วๆนี้เหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจหรือเปล่า นะคะหรือเร็วๆนี้คุณปฏิเสธนะคะในความรู้สึกของเขามาหรือเปล่าคุณปฏิเสธเขาหรือเปล่าว่าโอเคขอจบความสัมพันธ์แค่นี้หรือคุณอาจจะมีความ อาจจะสื่อสารในลักษณะที่ว่าโอเคขอแบบ ฉันขอไปใช้ชีวิตนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบอาจจะพูดในเชิงที่แบบว่า เขาไม่เขาก็คุณนะ อันนี้ไม่เขาก็คุณ อาจจะปฏิเสธความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไป เพราะมีความรู้สึกว่ามันมีความต่าง นะคะ บางผู้บางคนในที่เนี้ย คนคนนี้บอกว่าเขาดูแลคนเยอะอะเขามีภาระและหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนเยอะอะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะ แล้วก็เท่าที่เห็นน่ะ จากคุณสิ่งที่เขามองมาที่คุณน่ะเขาเห็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาอยากได้คุณมากๆเลยนะเขาอยากได้คุณเข้ามาในชีวิตมากๆเลยนะ แต่เขากลัวว่าคุณจะเจ็บ เขากลัวว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะทำให้คุณเจ็บปวด เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ชอบการคาดหวัง คนคนนี้เป็นคนที่ support คนรอบตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรัก หรือว่าเพื่อนฝูงอะไรใด ๆ ก็ดี แต่เขามีความรู้สึกว่าคนที่เขาอยาก support ที่สุดคือคุณ แต่เขาไม่ทันได้ support เลย เหมือนคุณน่ะปฏิเสธ หรือมันมีเหตุการณ์ที่คุณกับเขาอะค่ะ จะไม่ได้สมหวังเกี่ยวกับเรื่องของการสานความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า นะคะ ก่อนหน้านี้เอาสักประมาณ 3 วัน 3 ชั่วโมงนะคะ หรือ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันมีการปฏิเสธการ take action อะไรบางอย่าง หรือมีการปฏิเสธในความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง หรือมีการจบการหยุดในความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนมันทำให้เขาเองอะค่ะ มีความรู้สึกว่า โห ฉันอยากดูแลคุณจังเลย ฉันอยาก ให้ความสำคัญกับคุณ แต่ฉันยังไม่ทันทำได้ทำเลย รู้สึกแบบเสียดาย เสียดายเวลา เสียความรู้สึก แล้วก็รู้สึกเสียใจด้วยกับสิ่งที่เจอในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็ออกแนวแบบรักสามเศร้าแหละ เขาก็ไม่รู้แหละว่าคุณมีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โบไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆคุณอยู่ในโหมดนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่า เหมือนตัวเขาเองอะ เข้าใจความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดีอยู่แล้วนะ แต่โบมองว่าคนคนนี้ เขาน่าจะมีคนที่ เขาต้องดูแล เขาต้อง support เขาต้องช่วยเหลือ แล้วเขาก็ปฏิเสธคนคนนั้นไม่ได้ นะคะ ทีนี้ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนิดนึงได้ไหม อยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณนะ ทีนี้เราจะเป็นข้อความด่วนนะคะ ถึงคุณแล้วนะ ทุกคนอาจจะแบบว่ามีเสียงซื้อซาบบ้างต้องขออภัยมาณที่นี้อู้ The Lover ขออนุญาตเป็นเขาเลยนะคะ ที่จะพูดแล้วก็สื่อสารกับคุณ นะ คนคนนี้อาจจะเกิดราศีพฤษภก็ได้ ราศีเมษก็ได้นะคะ ราศีมิถุน อ่ะ เริ่มเลยค่ะ เธอรู้ไหมว่า ความ จริงใจ ความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ ความชัดเจน มันมีอยู่ในความสัมพันธ์ของเราอยู่แล้วนะ แต่เหมือนกับ เธอเองปฏิเสธมันหรือเปล่า เธอคิดว่าเรา ไม่ได้สนใจเธอ เธอคิดว่าเรามีอีโก้ เธอคิดว่าเราแบบ นิ่งเงียบไปเพราะเราแบบ มีใครอีกคน แล้ว เธอเองก็เลย อยากจะ move on อยากจะเปิดตัวเลือกทางเลือกในความสัมพันธ์ใช่ไหม เราเองอ่ะก็ไม่คิดว่าจะต้อง กลับมาอยู่ในโหมดของคนที่ ต้องอยู่คนเดียว ต้องฮีลตัวเอง เราไม่คิดว่าเราต้องมาอยู่ในสถานะของคนรอ เราไม่ได้ คาดคิดเลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย จากคนที่ ได้รับอะไรบางอย่างจากเธอมาตลอดอะ ตอนนี้เราเป็นได้แค่คนรอแล้วหรอ รอที่เธอจะกลับมาให้ความสำคัญ รอที่จะต้อง รอที่จะต้องมีเธอเข้ามา ในความสัมพันธ์ เราไม่คิดว่า สิ่งที่ เราจริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็พยายามแบบให้เธอเห็นน่ะ มันน้อยไปสำหรับเธออะ เราเก็บมันกลับมาก็ได้นะ อยากจะบอกว่าตอนนี้เรา ก็ไม่มีใครเราก็อยู่คนเดียวนี่แหละ ถึงต่อให้เรามีอ่ะ เราก็ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครไปมากกว่า ตัวเธอเรายังรอเธออยู่นะ เรายังรอเธออยู่นะเราอยากจะดูแลเธอเหมือนที่เธอดูแลเรา เราอยากจะพาเธอไปนู่นไปนี่พาเธอไปแฮงเอาท์ไปใช้ชีวิต ดูแลเธอเหมือนคนในครอบครัว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องรออีกนานแค่ไหนอะ เมื่อไหร่เธอจะกลับมา เมื่อไหร่ ประมาณนี้ค่ะ มีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์กับเดือนธันวาคม มีความสัมพันธ์กับเดือนธันวาคมเดือนพฤษภาคม เดือนเมษา มิถุน แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันเริ่มต้นช่วงระยะเวลาประมาณนี้ ไหนขอดูสิ่งที่อยู่ในใจเขาเพิ่มเติมหน่อยสิว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงมีประโยคนี้ขึ้นมา คุณอาจจะเกิดในราศีกันนะคะ ด้วยก็ได้นะพฤษภกันมังกรด้วยก็ได้ ทำไมอ่ะเขาถึงพูดไปเยอะเขาคิดว่าเขาว่าเอาจริงๆตอนเนี้ยเขานิ่งเขาแบบ feel ของเขาอ่ะคือเป็นคนที่ กำลังอยากจะแข็งแรงกับการที่อยู่ตัวคนเดียวกำลังทำอะไรบางอย่างด้วยคนเดียวได้อะไรเงี้ย กำลังหัดที่จะไปกินข้าวคนเดียวไปดูหนังคนเดียวไปกินไป ใช้ชีวิตคนเดียวไป เที่ยวไปเล่นเดินทางคนเดียวทำอะไรคนเดียวแต่ในขณะที่เขาทำอะไรคนเดียวเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เขารอคุณน่ะเขาอยากจะให้คุณแบบให้โอกาสเขานะคะให้โอกาสได้กลับมาทำงานในความสัมพันธ์น่ะเหมือนตัวเขาเองกำลังรอสิ่งที่ คุณอาจจะเคยบอกเขาไว้ว่าเขาคือคนในครอบครัวแต่เขาก็คงจะมีคำถามในใจว่าแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วทำไมถึงอยู่ๆแบบ อยู่ๆคือนิ่งไปแล้วก็เงียบไปแล้วก็ move on ไปอันนี้อาจจะเป็นคำถามในใจเขาก็ได้นะคะคุณกับเขาโบมองว่าไพ่ใต้สำรับบอกว่าคุณกับเขายังมี passion ร่วมกันอยู่นะคุณกับเขายังมี passion ร่วมกันแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะของ ไม่คุณมี choice เขาก็มี choice ไม่คุณยุ่งกับอะไรบางอย่างเขาก็ยุ่งกับอะไรบางอย่างหรือหลุดโฟกัสไปมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดู เปลี่ยนไปนะคะก็เลยเป็นในเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่าจะให้คำแนะนำนะคะโบอาจจะแนะนำโบจะไม่ได้ใช้ไพ่แนะนำหรอกเพราะว่าไพ่แนะนำไปก็คงจะแบบว่า มันอาจจะเป็นความหวังแบบ อย่างหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยขออนุญาตแนะนำในส่วนที่ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะหรือว่าเจอแบบ เรื่องราวที่เนี่ยมันเป็นแบบนี้โบว่าการคุยอะค่ะการคุยและการเคลียร์การคุยกันแบบตรงๆแบบตรงไปตรงมาค่ะโบว่ามันจะดีที่สุดนะโดยเฉพาะ energy ของเขาเป็นคนที่ยัง อยู่ในธาตุลมหนักมากธาตุดินหนักมากธาตุไฟหนักมากอันเนี้ยโบต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่ จะเข้าใจเขาได้ดีที่สุดคือคนที่ เหมือนกับเขา ซึ่งบอกว่าคุณก็เหมือนกับเขาแล้วคุณก็ลองคิดกลับกันดูว่าคุณอยากได้ action ประมาณไหนจากความรักคุณอยากได้อะไรแบบไหนจากความรักให้คุณอธิบายให้คุณบอกให้คุณพูดดีกว่านะคะแล้วก็คุยกันดีๆคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันเหมือนแบบ เหมือนแบบใช้คำว่าปรึกษาขอปรึกษาเรื่องนี้ได้ไหมปรึกษาเรื่องนั้นได้ไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้จะต้องแบบนี้ไหมจะต้องแบบนั้นไหมเธอชอบอะไรแล้วเธออยากให้เราทำแบบไหนอะไรยังไงคือคุยกันด้วยดีๆอย่าคุยกันด้วยอารมณ์อะค่ะหรือว่าอย่าพยายามให้เขาแบบมาเข้าใจเราแต่เราแบบ แชร์กันมาแชร์กันใช้คำว่าแชร์กันอ่ะเธออยากได้อะไรแบบไหนไหนเธอความสัมพันธ์ของเราอ่ะเธออยากได้แบบไหนอยากได้ประมาณไหนอยากได้อะไรยังไงแล้วให้เวลามันช่วยแบบ ให้เวลามันช่วยเคลียร์ปัญหาของหัวใจของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเพราะคุณกับเขามันมีความรักให้กันอยู่ต่อให้ความรักของคุณน่ะ มันจะมีแค่คุณสองคนไหม หรือมันจะมีองค์ประกอบหรือมีคนอื่นเข้ามาด้วยก็เถอะนะโบมองว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขามีโอกาสไปได้นะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์มีโอกาสไปได้ อย่าปล่อยให้ความคลุมเครือหรือความไม่ชัดเจน ทั้งตัวคุณและตัวเขามาทำลายความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะคะนะสุดท้ายแล้วก็ขอให้คุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้มีความสุขนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ